มีนมป้านมกูเต็มเปี่ยมเลย ข้างนอกไหม
น้องหมากขายดีร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
อุ้ยเดี๋ยวปิดก่อน
อะไรครับ
ขายดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังครับ
โอ้พี่หมากหล่อทุกวันเลยอะ
เออ
เอาอีกแล้ว
ป้านมคะ
หล่อดิหู
เบื่อบ้างไหมเนี่ยจะหยุดหล่อบ้างไหม
ขอท่าหน่อยครับ
เอาท่าอะไร
ท่าอะไรก็ได้ท่าอะไรก็น่ารัก
ถอดเสื้อได้ไหมอะถอดเสื้อถอดเสื้อสูทได้ไหม
พรุ่งนี้ไปลอยกระทงกับน้องคิมไหม
อ๋อ
ลอยกระทงไหม
ไปกระทงเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวคุยกันก่อน
เฮ้ยพี่หมากไม่เสียงหล่อ
คุยกันก่อนนะ
ก็ยังไม่
เดี๋ยวคุยกันก่อนเดี๋ยวถามก่อน
ยังไม่หายดีใช่ไหมครับ
ยังไม่หายเลย
เหรออุ้ยแต่วันนั้นทำไมร้องเพลงกระโดดโอ้โห
หายไวๆนะครับ
นักโลอ่ะ
แรงเฮือกสุดท้ายแล้วอันนั้น
เรื่องสุดท้ายแล้วเหรอ
เฮือกสุดท้ายแล้ว
โอ้เยี่ยมเยี่ยมอืม
ถอดเสื้อสูท
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
ถอดเสื้อสูทได้ไหมอะ
ทางนี้ด้วยดิครับ
เออเออใช่ก้มหน้านิดนึง โอ้ยน้องหมากเดือนนี้
อ๋อเดี๋ยวยี่สิบเก้าก็เจอกันนี่
ใช่ใช่น้องหมากไปกี่โมงล่ะ
ยืนให้เหรอ
ไปกี่โมงน้องน้องหมากต้องไปถ่ายอะไรกับน้องยาย่า
โอ้นัดนัด
เย็นอ่ะ
ไหม
ไม่รู้หรอก
อะไร
ให้งานเย็นมากเลยทำไมจัดเย็นอ่ะปีเนี้ย
เนี่ยสิฝากถามช่อง
อ้าวมันต้องถามช่อง
ถามช่อง
ด้วยทำไมถึงเย็น
ต้องถามช่อง ฝากถามช่องหน่อย
อ๋อนึกว่าแบบเราคิวเราเย็นแต่คือจัดเย็นอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ
ไม่เลยค่ะไม่เลย
จัดเย็นอยู่แล้ว
แต่ผมไปก่อน
ไปก่อนใช่ไหม
ถ่ายงานก่อน
พี่หมากยี่สิบเก้ายืนถ่ายรูปคู่ให้หน่อยได้ไหม
เออ
ถ่ายอะไรนะ
ถ่ายคู่กับน้องอ่ะ
ลูกพี่อ่ะ
ได้ดิ
เออ
หมายถึงมีเราถ่ายด้วยได้ป่ะ
เก้ามีอะไรต่อไหม
โอ๊ยดึกแล้ว
ไม่
เก้า
เธอแค่ยืนกันก็พอละ
ไม่เป็นไรแค่ยืนแค่ยืน
แค่ยืนถ่าย
ได้ได้
เอง
คู่เฉยๆก็ได้
ได้
ตัวเองต้องเข้าใจนะ
พรุ่งนี้รอดู teaser ใช่ป่ะดูที่ไหนอ่ะ
เออ งานบิ๊กไงงานบิ๊กไงงานบิ๊กช่องสามไง
ที่ น่าจะเพจน่า
กี่โมงอ่ะ
หกโมงเย็นไง
จะเพจ หกโมงเย็น
อ๋อ
ดูที่ไหน
ไม่นะแล้วตอนนี้พี่ใจคอไม่ดีเลยมันออกมานิดนึงพี่โอ้โห
แต่ของไม่ดีเลยอะ
อ่ะพักผ่อนพักผ่อน
พี่หมากบ๊ายบาย
ขอจับมือหน่อย
ขอบคุณครับ
เจอกันยี่สิบเก้านะครับ
แปลกนะป่วยทำไมหล่อขึ้นนะแปลก